เมื่อคืนเกือบละ เกือบที่จะได้เจอเก็บภาษีอลูมิเนียมกับเหล็ก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สูงสุดเป็นประวัติศาสตร์ระหว่างเม็กซิโกแคนาดาแล้วก็ประเทศสหรัฐอเมริกา ดีนะฮะแคนาดากลับลำทันไม่งั้นนาทีนี้สงครามนี้หนักกว่าที่หลายคนคิดเอาไว้นะฮะ อยากพาท่านผู้ชมไปดูย้อนหลังไปดูกันนะครับว่าเพียงแค่ชั่วข้ามคืนนะประมาณแค่หกชั่วโมงนะนับตั้งแต่ตอนตีหนึ่งของวันที่สิบสองมีนาคมของประเทศไทยไล่มาจนกระทั่งถึงตอนตีห้ามันเกิดอะไรขึ้นครับระหว่างแคนาดากับสหรัฐอเมริกาจนกระทั่งทำให้รู้ไหมฮะแคนาดาตัดสินใจนะฮะยอมเจรจาและไม่เก็บภาษี ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สำหรับการส่งออกกระแสไฟฟ้ามาที่อเมริกาทรัมป์เองก็ถือว่าสปอร์ตพอฮะ บอกจะขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะยอมเหลือมาแค่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ได้นะครับที่อยากให้เห็นเพราะอะไรทราบไหมฮะเพราะเมื่อคืนที่ผ่านมาโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยประมาณเหมือนหงุดหงิดเลยนะฮะและเหมือนแบบฟิวขาดเหมือนกันโพสต์ลงไปในสื่อโซเชียลที่ว่า Truth Social ยาวเฟ้ยเลยนะฮะ หลักของเขาคืออะไรรู้ไหมฮะ โดนัลด์ทรัมป์โพสต์เมื่อคืนบอกว่าสั่งกระทรวงพาณิชย์สหรัฐขึ้นภาษีจากเดิมที่ขึ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ขึ้นอีกสองเท่าเป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ และให้มีผลบังคับใช้ สิบสอง มีนาคมให้ทันด้วย โอ้โหได้ยินแค่นี้ก็หนาวแล้วนะครับท่านผู้ชมแล้วไปดูมาถ้าเกิดว่าสมมติว่าใช้อัตราภาษี ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ กับเหล็กและอลูมิเนียมที่มาจากแคนาดาเนี่ยนะฮะ จะเป็นอัตราภาษีที่สูงที่สุดในรอบหลายทศวรรษของทั้งอเมริกาแล้วก็แคนาดานะครับทีนี้การที่ว่าอยู่ดีๆทำไมทรัมป์ถึงไปโพสต์โซเชียลมีเดียและจะขึ้นตรงนั้นถึงขนาดสองเท่าเนี่ยนะครับเขาบอกอย่างนี้ครับว่านอกเหนือจากบอกว่าจะขึ้นอย่างนี้แล้วเนี่ยนะฮะทรัมป์ยังบอกเลยนะฮะว่าและสิ่งสำคัญต่อไปก็คือแคนาดาเนี่ยจะต้องยกเลิกภาษีต่อต้านเกษตรกรสหรัฐอเมริกามันเป็นชื่อกฎหมายของทางด้านของประเทศแคนาดานะครับเพราะกฎหมายฉบับนี้เนี่ยเป็นกฎหมายที่ให้เก็บภาษีสินค้าผลิตภัณฑ์นมที่มาจากอเมริกาตั้งแต่ สองร้อยห้าสิบ ถึง สามร้อยเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นี่เป็นประเด็นที่สอง นอกเหนือจากทรัมป์บอกสั่งพาณิชย์ให้ขึ้นเป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เก็บกับแคนาดามีผล สิบสอง มีนาคมแล้วยังบอกว่าแคนาดาต้องเลิกกฎหมายฉบับนี้ด้วยนะครับทีนี้ไอ้การที่บอกให้แคนาดายกเลิกกฎหมายฉบับนี้เนี่ยทรัมป์เขาเหตุผลเขาบอกว่าไอ้กฎหมายต่อต้านเกษตรกรอเมริกาและทำให้นมนะฮะผลิตภัณฑ์นมเนี่ยนะถูกเก็บภาษีสูงสุดถึง สามร้อยเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันเป็นการรุกรานอเมริกามาอย่างยาวนานมากๆประเด็นต่อไปก็คือทรัมป์จะบอกเลยนะฮะจะประกาศภาวะฉุกเฉินด้านเกษตรเพื่ออะไรเพื่อที่จะครอบคลุมกับสามรัฐซึ่งตอนนี้เนี่ยฮะนำเข้ากระแสไฟฟ้าจากรัฐออนแทรีโอของแคนาดา ถ้าใครอยู่ที่แคนาดาก็จะรู้นะฮะรอยต่อระหว่างรัฐรัฐออนแทรีโอกับนิวยอร์กนิวเจอร์ซีย์อะไรต่างๆทางฝั่งตะวันออกเนี่ยต้องนำเข้าไฟฟ้ากระแสไฟฟ้าที่ผลิตในในแคนาดาแล้วส่งมาขายในสหรัฐปรากฏว่าตรงนี้เองนี่นะครับทรัมป์เองก็บอกว่าจะประกาศภาวะฉุกเฉินด้านไฟฟ้าเพื่ออะไรทราบไหมฮะเพื่อที่จะให้รัฐบาลของอเมริกาเนี่ยมีอำนาจและกฎหมายในมือเพื่อที่จะบรรเทาความเดือดร้อนของประชาชนชาวอเมริกันในสามรัฐที่จะโดนการเก็บภาษีขึ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ หรือค่า surcharge ยี่สิบ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จากรัฐบาลในมณฑลหรือจะเรียกกันว่ารัฐออนแทรีโอเพราะกลายเป็นว่าคนในสามรัฐที่ต้องจ่ายค่าไฟแพงไงนึกออกไหมฮะอันนี้มันเป็นมาตรการมาจากทางด้านมุขมนตรีของรัฐออนแทรีโอของแคนาดานะครับที่ชื่อว่านายจอห์นดักนะฮะทีนี้ไม่พอฮะทางด้านของโดนัลด์ทรัมป์เขาบอกอย่างต่อไปเลยนี่นะฮะ เหตุการณ์ทั้งหมดมันจะสงบลงนะฮะ ถ้าแคนาดาเนี่ยนะฮะ แปลงสภาพกลายไปเป็นรัฐที่ห้าสิบเอ็ดของประเทศสหรัฐอเมริกา นั่นก็หมายความว่าเป็นส่วนหนึ่งของอธิปไตยของประเทศสหรัฐอเมริกา และนั่นหมายความว่าทุกสิ่งทุกอย่างก็จะเป็นสิทธิ์เท่าเทียมกันกับรัฐอื่นๆในอเมริกา ก็คือจะไม่มีการเก็บภาษีศุลกากรภาษีนำเข้าก็จะไม่มีการตอบโต้มาตรการอะไรต่างๆแคนาดาก็จะสามารถใช้เพลงที่ว่าโอ้แคนาดาหรือเพลงชาติแคนาดาได้ตามปกติ แต่สถานะจะเป็นประเทศที่แข็งแกร่งยิ่งใหญ่นะฮะเป็นส่วนหนึ่งของแผ่นดินอเมริกา ไปใหญ่เลยครับโดนัลด์ทรัมป์โดนัลด์ทรัมป์โพสต์อย่างนี้จริงๆนะครับท่านผู้ชมครับนะเขาโพสต์ไปถึงอย่างนี้เลยนะฮะและที่สำคัญก็คือว่าอัตราภาษีที่คนแคนาเดียนจ่ายแพงอยู่ตรงนี้มันก็จะลดลง เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณแปลงสถานะ as a country เป็นหนึ่งในห้าสิบเอ็ดรัฐของแคนาดานะครับแล้วนอกจากนี้นี่นะครับ พอเขาโพสต์อย่างนี้เบ็ดเสร็จเนี่ยนะฮะโอ้โห คนในแคนาดาก็เดือดสิครับตั้งแต่รัฐบาลจนกระทั่งไปถึงนายกรัฐมนตรีคนปัจจุบันจัสตินทรูโดเดี๋ยวเขาต้องลงจากตำแหน่งแล้วนะฮะส่วนว่าที่นายกรัฐมนตรีคนใหม่เนี่ยเป็นอดีตผู้ว่าการธนาคารกลางของแคนาดาเนี่ยก็เตรียมที่จะสาบานตนขึ้นมานะฮะก็เรื่องนี้ก็กลายเป็นเรื่องราวใหญ่โตกันเลยพอหลังจากที่ทรัมป์โพสต์อย่างนี้ไปนะฮะกลายเป็นว่านั่นมุขมนตรีของรัฐแอนทาริโอเนี่ยนะฮะ ออกมาบอกเลยนะฮะ จะตัดไฟฟ้าเลยฮะ จะตัดไฟฟ้าตอบโต้อเมริกาเลยนะครับที่คุณอยู่ดีๆจะมาขึ้นภาษีจาก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ คุณขึ้นทั้งสองเท่าอะไรกันเนี่ยนะฮะแต่เชื่อไหมครับว่าในที่สุดเนี่ย มุขมนตรีนะครับหรือว่าจะบอกว่าเป็นประมุขสูงสุดนะครับที่เขาปกครองในแคว้นแอนทาริโอซึ่งเป็น ส่วนหนึ่งของแคนาดาเนี่ยนะครับประกาศตัดสินใจยกเลิกมาตรการเก็บภาษี ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ หรือค่า surcharge ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ กับไฟฟ้าที่ผลิตในรัฐออนแอนทาริโอแล้วส่งไปอเมริกายกเลิกเลยแล้วจะบินมาคุยกับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ของสหรัฐในวันพฤหัสบดีนี้ นั่นคือเหตุผลที่ทำให้ทำเนียบขาวสหรัฐนั้นก็เลยแถลงตอนประมาณเกือบเกือบจะตีห้าประเทศไทยวันนี้ครับว่าตกลงนะภาษีที่จะเก็บเหล็กกับอลูมิเนียมจากแคนาดาเนี่ยก็เป็นไปที่เพิ่มขึ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไม่เพิ่มขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ และมีผลบังคับใช้ตามเดิมคือวันที่ สิบสอง มีนาคม นี่คือเรื่องราวเบื้องหลังครับที่ทำให้โอ้โหทั่วโลกเกิดจะได้เจอกับภาวะของภาษีเหล็กอลูมิเนียมระหว่างสองประเทศยักษ์ใหญ่นี้ที่แพงที่สุดในรอบหลายทศวรรษกันแล้วนะฮะคือดูจากด้วยเหตุผลของโดนัลด์ทรัมป์แล้วถือว่าแรง เต็มๆจัดหนักมากถึงขั้นแบบว่าจริงๆแนวคิดในการที่จะเสนอให้แคนาดามาเป็นหนึ่งในห้าสิบเอ็ดรัฐของของประเทศสหรัฐอเมริกานั้นมีมาได้ประมาณช่วงที่เขาหาเสียงซะด้วยซ้ำไปคนทราบเรื่องนี้อยู่นะฮะแต่ว่าทรัมป์เอามาเป็นเหตุผลหนึ่งในเมื่อคืนที่โพสต์ใน Truth Social ว่าในที่สุดแคนาดาไม่ต้องจ่ายภาษีแพงอีกต่อไปเลยนะครับและดีไม่ดีนะฮะถ้าไม่ทำอย่างนี้เนี่ยนะฮะ นะฮะจะเป็นการปิดธุรกิจอุตสาหกรรมผลิตรถยนต์ของแคนาดาอย่างสิ้นเชิงด้วย